นี่ร้อยย่อยจอยรังนี้
อืม สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้เพิ่งเข้ารังนะครับ ผมลองฉีดฟีโรโมนที่ผม อลองหมักนะครับ ก็ตอนนี้ ก็ฉีดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงที่แล้ว น่าจะเป็นโชคของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเข้ารังแล้วนะครับ ตัวเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ก็ต้องถอยก่อนนะครับ ไม่อยากรบกวนเขา ก็ดูตัวเยอะมากเลยนะครับ ทำเลตรงนี้ผมเคยตั้งรังก่อนแล้วนะครับ รังก่อนก็ มาเข้าแล้วรังหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้ว ก็กะว่าจะเก็บน้ำหวานได้แล้วนะครับ ก็รังก่อนที่ผมย้ายไป ก็อีกอีกเดียวนะครับ หลังจากตัวนี้เข้าก็ อีกประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน ผมก็จะย้ายออกไปอีกนะครับ แล้วก็จะลองฉีดฟีโรโมนที่ผมหมัก ก็หมักจากตัวอ่อนนะครับ รังอ่อนหลังจากที่ผม ต้มเอาขี้ผึ้งนะครับ ต้มเอาไข่ผึ้งแล้วนะครับ ก็จะมีตัวอ่อน ผมก็นำตัวอ่อนตัวนั้นนะครับ มาหมักนะครับ ก็ตาม ที่เขาสอนกันใน YouTube นะครับ ก็มีหลายท่านอยู่ที่สอนอยู่ใน YouTube ผมก็ลองทำตามนะครับ ก็เพิ่งครบ สิบห้า วันวันนี้นะครับ ผมลองเอามาฉีดก็เข้าเลย น่าจะเป็นโชคของผมด้วยนะครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไปเอาฟีโรโมนมาให้ดูนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็คือ ไข่ผึ้งนะครับ ที่ได้จากการต้มนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือฟีโรโมนนะครับ ผมเพิ่งหมักไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เองนะครับ ก็ลองเอามาใช้นะครับ อันนี้ขวดก่อนนะครับ ผมหมักไปวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ไม่แน่ใจ ก็ลองฉีดขวดนี้นะครับ ลองฉีดไป ก็ฉีดไปทีเดียวนะครับ นะครับ ก็ เป็นเสียงตัดไม้นะครับ ก็จะทำรังเพิ่มนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอาของออกก่อน เผื่อมีผึ้งมาสำรวจนะครับ โอเคครับ อ่ะครับ รังนี้นะครับ เป็นรังก่อนนะครับ ที่เข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง อ่านี่ในถ้วยก็เป็น อ่าผึ้งรังผึ้งนะครับ ที่ผมไปจับมาเมื่อวันก่อน ก็บีบน้ำหวานไม่หมด ผมก็เลยเอามาวางให้เขาอ่า ให้เขาได้กินนะครับ กินน้ำหวานดูดน้ำหวานนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ผมคั้นเอาน้ำผึ้งเลยนะครับ ก็มา ทิ้งเอาไว้ให้เขานะครับ จากที่ตอนเอามาเปียกๆนะครับ ตอนนี้แห้งหมดเลย เขามาดูดหมดเลย แล้วก็ ทั้งเขาทั้งผึ้งทั้งมดนะครับ ก็มาดูด ก็สำหรับก้อนนี้นะครับ ก็คงจะทาได้ หลายรังเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็เป็นน้ำผึ้งที่ผมเพิ่งจับไปเดือนมีนานะครับ ก็วันที่หกนะครับ เดือนมีนาปีหกสามนะครับ ก็ไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับ ประมาณเดือนมีนาหมดเลย กุมภามีนาครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่ หาตามป่านะครับ หาธรรมชาติ นะครับ ก็จะงงๆหน่อยครับ ผม ถ่ายตัดไปตัดมานะครับ ก็สรุปนะครับรังนี้นะครับเพิ่งเข้านะครับ หลังจากที่ลองฉีดฟีโรโมนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะฟีโรโมนหรือว่าเป็นเพราะช่วงเวลาหรือว่าดวงหรือว่า อะไรกันแน่นะครับ แต่ก็มันก็จะมีผลต่อเนื่องกันหมดนะครับ ซึ่งผมก็มีหลายรังนะครับ สังเกตนะครับอันนู้นก็มีนะครับ ตรง ตรงโน้นก็มีนะครับ ตรงโน้นมีอยู่สองนะครับ ว่างๆหมด แต่ดันมาลงรังนี้นะครับรังที่ผมลองฉีดฟีโรโมนนะครับ แล้วก็ทำเลก็สวยนะครับ เพราะว่าคราวก่อนก็ลงตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่เก้าเมษายนนะครับหกสาม ก็บันทึกไว้นะครับ เดี๋ยวจะ มาลองอีกสักเดือนเดือนครึ่ง เดี๋ยวผมจะมาลองถ่ายนะครับ ดู ลองแง้มดูว่าเขาทำไปถึงไหนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูความคืบหน้านะครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเลี้ยงนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ เพิ่งเพิ่งลองเลี้ยงนะครับ อ่าฤดูกาลนี้ ก็ ลงมาสามลังเลยนะครับ ผมเปิดทิ้งไปลังหนึ่ง ก่อนนี้ก็เป็นลังที่สามนะครับ ก็ผมเปิดทิ้งไปลังหนึ่งเหลืออีกลังหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้จับเลย น้ำหวานก็ น่าจะเยอะเลยนะครับ ผมลองดูก็ เจ็ดแปด ชั้นแล้วนะครับ ก็เกือบจะเต็มลังนะครับ ก็โอเคครับ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากกดแนะนำนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ จากโกยุทธ ดี ไอ วาย ครับ